สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถ่ายรถนะครับ เป็นรถตู้นะครับ รถตู้บัดดี้ ISUZU Buddy นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนค่ะ คันนี้ทะเบียนปี 64 นะครับ นี่ ISUZU Buddy ปี 1990 นะครับ ปี 1990 ก็ ปีลึกแล้วครับ นี่เป็นน่าจะ30 ปีละ คันนี้ มีฝนตกนะครับ มาดูชายน้ำด้านซ้ายก่อนเลยนะครับ ชายน้ำไม่ผุนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ข้างๆนะ คันนี้มันทำสีมาแล้วนะครับ ต้องบอกก่อน เบาะมีให้นะครับ เบาะมีให้นะ แต่ผมถอดเอาออกก่อนเดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่ภายใน นี่ผมขอยก เบาะให้ดูเครื่องนะครับ เครื่องทำมาใหม่นะครับ ก็เปลี่ยน วาล์ว เปลี่ยนวาล์ว ID ครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลหมกวาล์ว เปลี่ยนมากินฝา เกียร์ฝา เกียร์บาวาล์ว ID แล้วก็ เปลี่ยนพวกอะไรนะ ประเกน ID อะไรเงี้ยเพราะประเกน วาล์วน้ำมันก็ล้างหม้อน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับ เหลือก็ เอาไปจัดการต่อก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายครับ เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องต่อ ประมาณนี้นะครับ หรือจะให้ผมเปลี่ยนให้ด้วยก็ได้นะ นี่มาร์กไว้หมดแล้วนี่เห็นไหม นี่ โอเคก็ สภาพ โอเคอยู่ครับ รถ 31 ปี นี่ประตูสไลด์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดู ประตูสไลด์ได้ ปกตินะ นี่กระบะท้ายกระบะหลัง ISUZU Buddy นี่เป็นชัสซีนะครับ ต้องบอกก่อน มันเป็นรถที่มันมีชัสซีรถตู้อ่ะ คันนี้ชัสซีโอเคเลยนะ ชัสซีไม่ผุเลยนะ แต่ว่า ข้างบนเนี่ยก็จะมีมั่งนะที่มันเป็นสนิมเงี้ย เพราะว่า รถมันอายุการใช้งานนานใช่ไหมเขาเมื่อก่อนอ่ะเขาก็เอาเบาะวางไว้ข้างหลังนี้แหละแล้วก่อนที่มันจะเป็น กระบะเนี่ยมันเป็นไม้อัดมาก่อนแล้วเวลาคนขึ้นเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปเนี่ยมาเปียกน้ำเปียกอะไรมั่งมันก็จะมีที่รับน้ำของมันอยู่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันต้องมีผุนะฮะ โอเค ถ้าไม่ผุก็แสดงว่าไม่ได้ใช้เลย <laughs> อ้าวเดี๋ยวดู โช้คฝาท้าย นี่ฝาท้ายใช้ได้เลยนะครับ นี่ แต่ตรงนี้จะมีบ้างนะ นี่จะมีตรงนี้บ้างครับแต่ว่าถ้าเราไปแก้ก็เราไปแก้ได้เนาะแต่โดยรวมมันก็สภาพดีอยู่นะครับนี่พื้นอะไรเงี้ย แต่ท้องรถก็ชัดซีดีอยู่นะครับแล้วผม มันต้องเอากล้องก้มลงไปข้างล่างนะอ่ะเดี๋ยวดูประมาณคร่าวๆเอาแล้วกันเนาะ นี่ ด้านท้าย ด้านท้ายโอเคนะ ก็จะมี กระจกเขาครับ บานนี้ที่เป็นพลาสติกบานเดียวนะเป็นอะคริลิกนอกนั้นจะเป็นกระจกแท้หมดเลย น่าจะแตกนะ แผ่นเนี้ยแล้วเขาก็เอาอะคริลิกมาใส่นี่ ดูใช้น้ำด้านขวา ทรงดีอยู่ครับ นี่รถ31 ปี ด้านหน้า นะอ่ะ ไม่เสียเวลาเราสตาร์ทเครื่องเลย สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ อันนี้เกวัดไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเกความร้อนขึ้นอันนี้ผมขับมาจะมีอุณหภูมิทำงานอยู่อันนี้เกวัดน้ำมันไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวขวานะครับไฟเลี้ยวซ้ายปิดนะครับ เปิด ไปอันนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็คันนี้ปกติมันจะเป็นเกียร์คอใช่ไหม เขาทำมาเป็นเกียร์พื้นละเนี่ย ก็คือว่าจะใส่เกียร์ง่ายขึ้นสำหรับคนที่ชอบไม่ถนัดเกียร์คอนะก็เป็นเกียร์พื้นให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเครื่องไดเรกด้วยนี่ไฟหน้าติดนะ บางทีแสงในกล้องมันจะจ้าไปนะ เพราะว่าผมถ่ายกลางแจ้งเนาะ ดูน้ำหม้อน้ำนะครับ ก็น้ำไม่ดัน ยังไม่ไหลนะครับ นะห้องน้ำก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมดูควันเนี่ย แต่ท้ายก็ติดนะ ควันไม่ไหลด้วย เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วใหม่ด้วยครับ แสงแดดเริ่มมาแล้วแรกฝนมันตกเนาะ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนเนาะ อันนี้ก็สตาร์ทติดง่ายเพราะเป็นเครื่องไดเรกแล้วถ้าเป็นเครื่อง 2002 มันก็ต้องเผาหัวเนาะ นี่เป็นเครื่องไดเรก85 แรง ครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับรถจอดอยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ในอำเภอเมืองนะครับ นี่ มาลองขับดูก่อนเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ